ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นอัดแล้วครับ ช่างโอครับโยกครับ ซ้ายครับซ้ายนั่นแหละครับโยกไปเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการอัดออกนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าแน่นนะครับ ฟังจากเสียงแล้วแน่นจริงๆนะครับเนี่ยครับ มันก็จะเริ่มไหลลงมานะ เอามือรองรับไว้นะครับ ก็จะลงมาแบบนี้นะครับ นี่หลุดแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเบอร์นะครับ นี่นะครับเบอร์นะครับ 180127นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ NTN นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกปืนชุดนะครับ มันไม่ได้แยกตลับมาเหมือนพวกลูกปืนเม็ดกลมนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มารับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ